พี่น้องพามาขุดมัน มัน 5 นาทีนะครับ พี่น้อง ต้นปลูกไว้หลายต้นอยู่ นี่ แตกคุยูพี่นี่อยู่ครับ เนาะ นี่ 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 เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มาครับ มาขุดมัน หนาวหนาวเด้พี่น้อง มื้อเช้าแหมหนาว 12 13 มื้อเช้าก็ได้เนาะ หัวใหญ่บ่เยอะนี่ หัวใหญ่ไหม ใหญ่อยู่เด้อครับ นี่ ลงหัว มันแตกพี่น้อง ใหญ่เติบไปเด้นี่ เอ้า นี่คือ เป็นจั่งใด ใหญ่บ่ เป็นตาได้บ่นี่ โอเคครับ น่าจะได้อยู่แหละ มัน 5 นาที นี่เคลียร์หน่อยเด้อครับนี่ จั่งใด ใหญ่บ่ มันบ่ปานใด หัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ไม่ใหญ่ไม่โต ใส่เท่ายายว่ามันแตกผู้ยุ่งพี่ยี่อยู่ มันจั่งใด คือจั่งบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ กำลังหัวนิดหน่อยหนึ่ง มันบ่ใหญ่ดอก ใส่ว่ามันแตก มันอยู่หม่องใด มันคือบ่เห็น นี่ครับ หรืออยู่ทางพี้พี่น้องพี้ พี่น้องมาเบิ่งทางพี้เนาะครับ มาทางพี้ ทางพี้ใหญ่ นี่ นี่เนาะครับ นี่ อันนี้หัว นี่ อันนี้แตก นี่ นี่แตกพี่น้อง นี่แตกผู้ยู แตกผู้ยูพี่นี้เลย อากาศก็หนาวหนาวบ้านเฮาครับ เนาะ ปีนี้รู้สึกว่าสิหนาวกว่าปีที่แล้วอยู่ จั่งใด นี่ครับ นี่ครับ นี่หัว ใส่ไปทางใดอีก นี่บ่อีกหัวหนึ่ง โอ้ย พี่น้องหัวหนึ่ง หักเคิ่ง หัวนี้หักเคิ่ง คนผิดหม่องหักครึ่งเลย มันก็หัวน้อยๆ แท้ หัวคือบ่ใหญ่ล่ะ คือบ่ใหญ่ล่ะ อันนี้ก็บ่ใหญ่ หัวบ่ใหญ่ครับ มันแบบปีเดียวมั้งเนาะ <coughs> มันปีเดียวเนาะครับ มันหัวบ่ใหญ่ปานใด เอาให้ใหญ่กว่านี้ก่อน มันน้อยอยู่ครับพี่น้อง มันหัวบ่ใหญ่ปานใด ว่าสิเอา เอาก็ได้ มันบ่ใหญ่ ถมคืน ใส่ว่าแตกผู้หนูพี่หนี ยายแล้วว่าแตกจั่งใด อ๋อ นี่เด้นี่ครับ มันก็แตกอยู่แล้ว แต่หัวมันบ่ใหญ่เนาะ ดินแก่นแฮง แก่นโพด ดินแก่นแฮง สิได้ส่ำนี้บ่ นี่บ่ หัวหนึ่ง หัวหนึ่งพี่น้อง หัวหนึ่ง มันเป็นหัวเก่าคือได้นี่ หัวเก่าบ่ คือจั่งบ่ค่อย มันเอาตอดแตดอยู่แท้ มันน้อยเขาเหยาะแค่เนี้ย นี่ครับ นี่อันหนึ่ง นี่นะครับ ได้บ่กี่หัว มันบ่แม่นหัวใหญ่ มันเพิ่งปลูกปีแรกเนาะครับ มันก็จะหัวแบบสิบ่ใหญ่ปานใด เห็นบ่นะ นั่น มันก็บ่ใหญ่ ถมคืน นี่สิได้บ่ นี่ ใหญ่ ใหญ่บ่ทันสุดครับ ยังสิใหญ่ได้อีกอยู่นี่ นี่ นี่เห็นบ่ อันนี้น่าสิใหญ่กว่าหมู่บ่นี่ หัวนี้ยาว หัวนี้ลงเลิกพี่น้อง หัวนี้ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ คันใหญ่กว่านี้หลายก็ มันอาจสิแก่เด้เนาะ เอาส่ำนี้ล่ะ มันบ่ลงหัว พี่น้องเลย สอง สาม สี่ ห้า น้อยๆ เนาะ ได้เท่านี้แหละพี่น้อง เนาะครับ นี่ก็พอไปนึ่งกิน พอหายอยากเนาะครับ คลิปนี้จั่งใดก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ